เป็น 14 วัน
เป็นสัปดาห์
นี่ครับก่อนที่จะเลิกงานครับผม เมื่อกี้ขออนุญาตครับคลิปที่ผ่านมาพวกเราถ่ายไปความจำเต็มครับ เนี่ยเลยมาต้องมาทำคลิปใหม่ครับ ก่อนที่จะปิดร้านครับ ของพวกเราก็จะมี เขาเรียกอะไรจีจี้อ่ะคุยหน่อย เขาเรียกว่าอะไร
ป้ายโปรโมชั่น
ของอันนี้ของอะไร รายอะไรนี่รายอะไร มันจะมีป้ายโปรโมชั่นนะครับจากมี1 เดือน แล้วก็14 วัน แล้วก็7 วันใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ พวกเราก็ต้องจัดเตรียมนี้ครับตัวนี้เป็นการส่งมาจาก ทางขนส่งวัน
เป็นออก
อ้าวบอก ขออภัยครับ อันนี้เราปริ้นออกจากเครื่องครับผม ที่พวกเราต้องทำก็คือการ ตัดใส่กล่อง ที่ทำขึ้นมาเองอย่างน่ารักครับของน้องจีจี้ฮะ เพื่อที่จะทำก่อนตัดก่อนเพื่อรอเลิกงานเนาะ พอเราเลิกร้านปิดร้านอยู่2 ทุ่มเสร็จก็ต้องแปะสินค้าครับพอปิดเครื่องโพสเสร็จเครื่องขายโพสขายเนาะเราก็ เดินแปะครับเนาะเยอะไหมเนี่ย
ใช่รายการ7 รายการ
ฮะ
47 รายการ
รอบนี้47รายการครับจิ๊บจิ๊บครับบอกว่าจิ๊บจิ๊บครับแป๊บเดียว เราก็เสร็จเราก็จะปิดป้ายโปรครับผมเนาะนะฮะวันนี้น้องจีจี้ก็ทำการ ตัดรอที่ก่อนที่เราจะปิดร้านครับเนาะ นะ อันนี้คืองานที่ ลำบากแล้วก็ เกินเวลาที่ทำงานเนาะ สมมติครับขออนุญาตครับเนาะสมมติว่าเราจ้างพนักงานบอกว่าเลิกงาน2 ทุ่มส่งเงินส่งอะไรเรียบร้อยแต่งานไม่จบครับ เพราะว่าต้องมาทำหน้าที่อย่างอื่นที่ เป็นการติดเพื่อจะทำการขาย แต่อีกมุมหนึ่งถ้าพวกเราจะเปิดร้าน6 โมงเช้าพรุ่งนี้เนาะ พนักงานก็มาตี 5ครับ เพื่อที่จะมาแปะ ป้ายราคาโปรก่อนครับ ว่าลูกค้าเข้ามาก็จะได้เห็นป้ายราคาโปรทันทีครับผมเนาะ นี่ฮะคืองานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยงานที่เป็นระบบระเบียบ แต่เราต้องทำตามของเขาขั้นตอนที่เป๊ะมากครับ นี่ฮะ ดีไหมจี้อย่างนี้เป็นวิธีขายที่ดีไหม ได้พัฒนาตัวเองไหม ถือว่าดีไหม
ดี
ดีค่ะ นี่ฮะจีจี้ว่าดีฮะเนาะเนี่ยเป็นการพัฒนา ไปด้วยครับผมเรื่องของการจัดโปรโมชั่นการทำความสะอาดร้านการวางสินค้าที่สวยงามครับเนี่ย พวกเราก็มาดูวันนี้ครับ ที่ว่าเป็นเรื่องของการ ทำโปรโมชั่นครับเนาะเราปริ้นออกมาจากเครื่องโพสนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนมาให้เราพิมพ์ครับเนาะ พนักงานของเราบอกว่าไม่เหนื่อยครับเป็นการทำงานแบบมีความสุขครับลูกค้ายิ่งเข้าเยอะยิ่งดีใจครับเนาะ ยิ่งมีความสุขครับกับลูกค้าที่เข้ามากับร้านของพวกเราครับนี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมก็จะอัปเดตเงี้ยเผื่อ FC ที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชม ยังไม่เคยเข้ามาร้านพวกเราก็จะรู้ว่าอันนี้น้องจีจี้กับน้องจีจิ๊บครับอยู่เนี่ยเนาะเผื่อท่านใดอยากเห็นว่ามีใครขายอีกพนักงานพวกเราก็ติดตามพวกเราครับว่ากดติดตามพวกเราครับว่ามีใครขายในร้านพวกเราครับเนาะ เนี่ยฮะ พวกเราจะไม่ใส่เสื้อสีอื่นทั้งสิ้นครับไม่ใส่เลยครับผมจะใส่สีแดงอย่างเดียวเพราะว่าร้านพวกเรานี่มีระเบียบมากมายเนาะนี่มีระเบียบมากครับจะใส่เสื้อสีแดงอย่างเดียวครับ นี่ฮะให้เพื่อนๆได้ชมครับเผื่อท่านใดที่ไม่เคยเข้ามาชมบรรยากาศร้านพวกเราก็จะเห็นกันเนาะว่านี่ร้านเราเป็นอย่างนี้แต่ท่านใดจะเข้ามาชมแล้วก็จะรู้ว่าเราคุยแต่ซ้ำๆครับคุยแต่เรื่องเดิมๆคุยกันให้เห็นภาพกัน แบบชัดๆเจนๆเนาะ ผม ขอออกตัวครับผมเนาะบางทีคำพูดที่พูดออกไปแล้วอาจจะงงมั่งก็ได้ครับเพราะว่าผมยังงงตัวเองว่าคุยอะไรไปเนาะจากต้นคลิปถึงท้ายคลิปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายครับแต่ว่า ผมก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยของผมครับเนาะนะฮะ ผมเห็นบางคลิปก็ท่านมาทำดีมากครับท่านทำแบบมีความรู้มีช้อย1 2 3แต่ของผมได้พูด เอาสนุกพูดเอามันครับพูดเอาฮากันเนาะ บางทีก็เป็นเรื่องจริงชัดเจนครับไม่มีการ อวยใครทั้งสิ้นครับเนาะคุยให้ชัดเจนฮะ อันนี้เจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านยังเสื้อสีแดงนะครับผมเนาะไม่ยอมไม่น้อยหน้าครับเนาะ คุณน้าไม่ยอมคุณน้าใส่เสื้อสีแดงด้วยครับ กลัวไม่ได้ ก็อยากจะเป็นสีแดงตั้งแต่เปิดร้านถูกดีมานี่ เสื้อสีแดงจะใช้บ่อยมากฮะเนาะ จะนำมาใส่บ่อยมากครับเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งหน้างานพวกเราครับแทนที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการขายข้าวสารขายสินค้าในเมืองมาครับไม่พอครับตั้งแต่เปิดร้านถูกดีนี่ก็ต้องมานั่งขายกับลูกๆหลานๆครับเนาะเนี่ย อนาคตครับคงไม่ต้องมานั่งมาปิดเปิดช่วยแล้วครับไม่ไหวครับอย่างนี้เนาะ ผมก็จะถ่ายใน YouTube ให้เพื่อนได้ชมครับไม่มานั่งช่วยปิดเปิดครับให้ หลานๆพนักงานพวกเราก็จัดการบริหารเอาเองครับเราไม่ได้จ้างคนอื่นคนไกลครับจ้างลูกหลานตัวเองจ้างคนในพื้นที่เราเนาะลูกหลานเราเยอะครับไม่ต้องห่วงครับมีหลายเจเนอเรชันครับจบรุ่นนี้มีรุ่นใหม่มาครับเนาะก็เอารุ่นใหม่ๆเข้ามาขายแทนเนาะนี่ฮะให้ได้เรียนรู้ครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับพนักงานครับของเราน้องจีจี้ว่าเป็นมีผลดีไหมกับการทำงานแบบนี้มีความรู้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมนี่ฮะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมีความรู้ มีทักษะเนาะ ในการเดินต่อไปในข้างหน้าครับกับการเปิดร้านขายครับขายของครับเนาะ อาจจะไม่ได้สามีที่อื่นอาจจะเปิดถูกดีก็ได้ครับเนาะอาจจะไปชุมชนที่อื่นเนาะก็จะได้เปิดถูกดีมีมาตรฐานจะได้มีความรู้เลยเนี่ย ก็พูดไปครับเนาะนี่ฮะทางด้านนี้ครับผมสินค้าที่วันนี้ถามพนักงานว่าขายดีขายออกเยอะก็คือเนี้ย แอลกอฮอล์ เนาะแอลกอฮอล์ออกเยอะเช่นกันเพราะว่าวันช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนครับยังพอมีเงินเหลือผมก็ได้ แอลกอฮอล์ครับเนาะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ชุมชนพวกเราเป็นชุมชนที่เป็นชุมชนการเกษตรครับเนาะมีหน้าที่ การงานหมายถึงว่าทำเกษตรครับหรือว่าแล้วก็มีโรงงานอยู่ข้างเคียงเยอะครับเนาะ เขาก็มา พอสิ้นวิกสิ้นเดือนก็มาเลือกซื้อพวกแอลกอฮอล์กันเนาะ ที่ผมพอได้ดูว่าได้รู้ว่า ราคามันต่ำกว่า ร้านโชห่วยแถวบ้านเราครับเนาะ ถูกกว่าไม่น้อยครับถูกกว่าหลายบาทอยู่ครับผมต่อขวดแล้วก็ต่อแพ็คครับเนาะแพ็ค3 ขวดยิ่งถูกไปใหญ่ครับเนาะนี่ฮะ พวกเราก็ มาเล่ามาคุยกันครับเนาะ มาคุยกันติดตามกันครับมีให้อยากให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่คุยสักวันนึงเราก็จะคิดถึงเพื่อนๆครับคิดถึง FC พวกเราแค่เข้ามาดูก็ดีใจนะครับเนาะแค่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ครับให้กำลังใจพวกเราครับนี่ฮะคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปตรงนี้นะฮะมาดูยอดขายอัปเดตยอดขายแล้วค่อยจบคลิปครับเพราะว่า คลิปมันจะยาวไปแล้วก็รู้สึกว่าจะเจ็บคอแล้วครับเนาะ ก็จะดูคลิปไป อ่ะมาดูเลยดีกว่าปิดร้านนะครับทำ ปิดร้านครับวันนี้กับยอดขายวันที่2ครับ วันที่2เดือนอะไรจีจี้
เดือนมีนา
อ้าว เล่นด้วยก็ไม่ได้แล้วกับเดือนมีนาครับยอดขายวันนี้ของคุณยุววรรณวงศ์วัฒนชัยครับวันที่2เดือน3 2022ครับผม แต่ท่าน ยอดบิลที่167บิลครับ 16,847 บาทครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าไม่เยอะครับผม ผมจะเล่าไปถึงพี่ที่คอมเมนต์เข้ามาครับ 60,000 ถึง 70,000 บาทครับนี่ฮะขนาด 16,000 เลยหน้าจีจี้เริ่มทรุดเริ่มโทรมแล้วฮะถ้า 6-7 หมื่นจะดูได้หรือเปล่าครับผมนี่ฮะอ่ะ แล้วเรามีเรื่องหนึ่งที่อยากให้คุยเมื่อวานเราขายได้เท่าไหร่ 25,000 เนาะ อ่ะกดเข้าไปดูว่า 25,000 ได้กำไรเท่าไหร่มา อยากให้เห็นตรงนี้ชัดๆว่าการที่เราขาย 25,000 เมื่อวานยอดผลกำไรเท่าไหร่ครับอ่ะมาละนี่ฮะ ใช่ไหม อันนี้ยอดขายเดือนปัจจุบันเพราะเป็นเมื่อวานเนาะวันที่1เขาจะอัพขึ้นมาเป็นวันที่2ใช่ไหมครับ ยอดขายที่ 25,747 บาทครับกำไร3117หารเด้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณยังไง มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เท่าไหร่นะ
อ่ะ
อันนี้25,000
25,000กำไรอยู่กำไร
ก็ได้ 10 กว่า คูณให้
คูณ 12% 12ไหม
คูณ12
12% เปอร์เซ็นต์เหมือนนี้กับเปอร์เซ็นต์เลขเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหนอ่ะ คูณ
คูณ
12% นี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับ
12
โอ้ใกล้เคียงครับนี่ฮะผมคำนวณมาใกล้เคียงมากครับเพราะว่าการคำนวณที่ 12% คือ 3,000 กับ89 บาทครับเนาะแต่ในยอดตรงนี้คือ 3,000 กับ 177 ครับใกล้เคียงครับ อาจจะเป็นสินค้าที่ได้ราคาได้กำไรเนาะ
12.5
12.5% ครับเมื่อวานเราทำกำไรไปที่ 3,177 บาท สุดยอดครับผมอะไร ฮะล้านล้านฮะครับเดี๋ยวนี้มีแต่ล้านล้านนะครับผมเนาะล้านล้านก็มาช่วยขายกันครับนี่ฮะดูเสื้อนุ่นๆก็สีแดงเหมือนกันครับเนาะ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็มาชมพวกเราเนาะ แล้วก็ตุ๊ตุ๊ฮะเนาะบัวพันธุ์ครับ <laughs> ก็เข้ามาแล้วครับอย่าว่ากันครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตทั้งยอดขายแล้วก็คุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็เรื่องพูดเรื่องของการจัดทำโปรโมชั่นก่อนที่จะปิดร้านครับนะฮะก็จะเริ่มลุยแล้วฮะตอนนี้เป็นขั้นตอนการนับตังค์เนาะนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราครับเนาะเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ทำคลิปต่อๆไปครับเนาะ ท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาเจอก็ขออนุญาตกด Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจพวกเราครับ คลิปนี้อ่ะสวัสดีก่อน1 2สวัสดีค่ะนี่สวัสดีครับ